โอเคนะ ตอนนี้พวกเราสองคนก็จะเดินทางไปทางบ้านกองเมือง แล้วก็ออกบ้านภูตุม แล้วก็ไปฮอดบ้านมกปะไล แล้วก็ไปฮอดตัวเมืองหุ่นเลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ฝนกำลังตก
ฝนกำลังตก
<coughs> ด้านล่างนี้ถือว่าฝนตกน้ำก้นมาแล้ว แต่ว่าด้านหน้านี่ฝนจะตกหรือบ่ก็บ่ฮู้อ๋อเบิ่งด้านพี่
<laughs> ป้อ จอดเบิ่งก่อน
เบิ่งนะพ่อพี่น้อง
บ่ปั๊มน้ำมันบ่เห็นเลย
บนที่ขี่รถขึ้นมาเมื่อกี้เบิ่งบ่เห็นเลย เป็นทะเลหมอกหมดละ
บ่ มองเฒ่าขึ้นมาเนาะ
เมื่อกี้ยังแดด
เอากันค่ะ
ออกบักฮ้อนนะตอนนี้ทะเลหมอกละ ไปตอนนี้นะ โอ้ยหนาวตอนนี้นะ
อากาศเย็นหนาว
บ่ได้เย็นนะหนาวเด้
<laughs> กลายเป็นหนาวแล้ว
หนาวแล้วตอนนี้บักหนาวอยู่สูงอยู่นี่
โอ้แม่
เพิ่งละอองน้ำมาเลย
อ๋อ
เปียกเลยนะคันอยู่บนเก่าตลอดนะ มันเป็นดอย
แต่ว่ามันไกลกว่า
ไกล ทางพุ่นนี่ก็เป็นทางบางหินตัวนั้นนะ แต่ทางพุ่นมันสั้นเกินขอบเขตนะถ้าว่ามันฝนตกมันมื่นเราเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วนะ แต่ว่าทางนี้ฝนตกไปก็ได้อยู่ ตอนนี้ก็จะพากันขี่รถไปเรื่อยๆนะ โอ้บรรยากาศตอนนี้ สุดยอดหลายนะ อ๋อเริ่มหนาวอ่ะ
โอ้
หนาวบ่
หนาว <laughs> แต่ว่าก็บ่ถึงที่กับสั่นนี่สั่นว่าเนาะแต่ก็อากาศคือว่าเย็นแบบนั้นนะมันหนาวแต่เย็นแบบนั้น
หนาว เออเต็งก็สร้างเว้าเต็งผู้สอนเป็นผู้ขับ
เออแม่นแท้เนาะ
<laughs> คนขับนี่มันหนาว เต็งนั่งทางล่างก็อาจเย็นธรรมดา
<laughs> ก็ว่าอยู่ มันฮ้อน
<laughs> เต็งคนตุ้ยกว่านี่
มีแคลอรี่สูงเด้
เออ
<laughs>
โอ้แต่อายนี่มักหนาวก็ อากาศคืออากาศเย็นนี่มันคือว่าหนาวเลยเหรอ
อากาศเย็นคือว่าหนาวบ่
เออ
วันนั้นมันขึ้นมาแล้วก็หนาว
อ๋อกันนุ่งเสื้อกันหนาวหลายๆ
<laughs>
โอ้พอดีมาฮอดบ้านกองเมืองพอดีฝนตก
โอ้ย <laughs> มื่นได้อยู่นี่
จะได้นอนนี่ตื่นมาที่มื้อนี้
มันน้ำซับหนาวอ่ะ
ลองไปเบิ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดจะได้ก็ต้อง
เอาขันฝนตกแห้งนี่เขาจะได้ไปพักอยู่ ออกเมืองนี่
หมู่เฮือนหมู่ที่ไสซั่นน่ะ
เริ่มแห้งแล้วเด้
เออคันตอนตกเฮียงนี่ได้พักเนาะแต่ว่ามันฝนเช้าตกเขาสิไปบ่ได้ที่มื่นจังนั้นนะ
ยังวะ
เขาว่า คือสิไปได้บ่รถใหญ่เขาก็ไปเขาว่า
รถใหญ่กับไปได้แต่ว่า
มัน
นี่ฝนตก
ว่าฝนเช้าตกพุ่นนะ
แม่น
โอ้
แม่นแม่น
ขับใส่ดีเนาะ
หาเครื่องอย่างนี้เนี่ย ไป พักอยู่
เอ้าเฮือนหมู่เต็งไว้อยู่นี่
เออเฮือนหมู่อยู่นี่ ไปพักเฮือนหมู่ก่อน
เออ
เพื่อมันสิอยู่เฮือนบ่อยู่เฮือนก็บ่รู้
เอออยู่บ่อยู่กับเข้าห่มก่อนนะเดี๋ยวนี้นะ
แม่
<laughs> โอ้เริ่มแห้งแล้วเนาะ ยังแค้นที่ว่ามาฮอดบ้านคนแล้วฝนจิตกตำลัง
แม่นว่า
อยู่ใส่คัก คันเทิงพุ่นน่ะ ขึ้นจั่งใดวะ
เอ้า
บ่ได้ที่ใดอยู่นี่บ่นี่ก็เต็ม
ได้
โอ้บ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว
พักอยู่นี่แหละ
ลงไหม เอานะตอนนี้ก็ฝนได้เซาตกแล้ว
คนเศร้า
แต่ว่าฝนตกอยู่พุ่นด้านหน้า ด้านหน้าฝนตก เอ้า
แม่นแล้วลงนี่แหละ
แต่ว่า
เพราะว่าเรา
เบิ่งลง
มาทางหน้า
ลงกัน
เออ
มื่น
มืดแล้ว
โอ้
กันไปสองคน
เออ
ไป
ด้านหน้าฝนตกโอ้ยังแค่เด้อฝนบ่ตกหลายเนาะ ว่าตกหลายทางมื่นเลยแหละ
อันนี้แหละแบบนี้แหละมันจึงมื่นอยู่ว่า
เออ ฝนตกนำหน้าไปแล้วเราก็นำก้นฝนเลยนี่นะ มาฮอดบ้านภูตูมแล้วตอนนี้
แม่
บ้านภูตูมนี่ฝนบ่ตกเนาะ มา นี่บ้านเขาเจ้า ด้านอยู่เทิงบ้านเขาเจ้าก็เป็น ผาหินเนาะ โอ้หวาดเสียวขนาดฝนตกนี่ บางหินเกินลงมานี่คือจะ2 ปีก่อน3 ปีก่อนอยู่กาซีนะ บางหินก้อนบักใหญ่ ได้เกือนลงมาตันทางรถนั่นนะ เส้นทางทางหน้าก็จะเป็นเส้นทางที่ว่า ส่วนหลายจะลงดอยไปเนาะ ปาโททะเลหมอกซ่า
หือ
พุ่นทะเลหมอก
โอ้ คัก
เขตพุ่นจะเป็นเขตจอมดอยพุ่นจะน่าสิ่งดีจังๆนั้นนะ
เนาะ คือสิแม่นดอยไปทางนั้นดี
อืม
นั่นน่ะ
โอ้ เริ่มลงแล้วเนาะ บาดนี้ สิไปผิดเลนเด้อบ่ เอ้ยเด็กน้อย
เข้าเล่นอยู่ดิ
ว้าเบิ่งเด็กน้อยเขาเล่นจนว่าเลื่อม
ป๊อบ
เนาะ เลื่อมเลย
ก็ว่า
เลื่อมเลยบนเขาเล่นน่ะ <laughs> เออ
ແມ່ນຫຍັງ ເຂົາວ່າ
<laughs>
ແມ່ນຫຍັງ.
ໂອ້ ມາຖືກທາງຕື່ມບໍ່ນີ້?
ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ.
ເອີ ລືມໄປທາງນັ້ນເນາະ.
ໄປທາງນັ້ນກໍຖືກກວ່າ.
ເອີ
ມາທາງນີ້ກໍຖືກຢູ່.
ມາທາງນີ້ມັນ ນີ້ມັນຂາບັກບໍ່ນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ກະດຶມ ຢ້ານແຕ່ມັນຊິດາດກົບລົດເດ້ນະ. ນະ ຕອນນີ້ກະອອກຈາກໝູ່ບ້ານມາແລ້ວບັດນີ້ ເລີ່ມຊິອອກຈາກບ້ານເຂົາເຈົ້າໄປ. ໝູ່ບ້ານຢູ່ດອຍນີ້ ຖ້າວ່າເຮືອນຫຼັງໃດເນາະ ທີ່ວ່າຕັ້ງເປັນເຮືອນກໍ່ ຖືວ່າຈະມີເງິນຫຼາຍສົມຄວນເນາະ ຈຶ່ງສາມາດຕັ້ງເຮືອນກໍ່ໄດ້ນະ. ເພາະວ່າສະໄໝນີ້ ຂະໜາດຢູ່ໃນເມືອງທຸກຢ່າງມັນກໍແພງ ລາຄາແມ່ນກໍທົບເຄິ່ງຂຶ້ນແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ຂຶ້ນມາດອຍຕື່ມອີກ ແນ່ນອນວ່າລາຄາທຸກຢ່າງມັນກໍຈະໄດ້ທົບເຄິ່ງຂຶ້ນອີກຕື່ມຫັ້ນນະ ແຮງເພີ່ມລາຄາແພງອີກຕື່ມເນາະ. ເພື່ອມີເງິນແທ້ໆ ບໍ່ນັ້ນຈຶ່ງວ່າມີເງິນຫຼາຍເນາະ ຈຶ່ງແຕ່ງເຮືອນກໍ່ນະ. ໂອ້ ຕອນນີ້ພວກເຮົາສອງຄົນກໍໄດ້ມາແວ່
ແຄມທາງ
ຊົມວິວແຄມທາງເນາະ. ໄຮ່ເຂົ້າເຂົາເຈົ້າ ດ້ານນັ້ນກໍຈະມີຊາວບ້ານເຂົາເຈົ້າມາເສຍຫຍ້າໄຮ່. ມື້ໜ້າເດີ ຊິພາອ້າຍບ່າວສາໄປເສຍຫຍ້າໄຮ່ຊ່ວຍສາວດອຍ. ມັນພາກັນມານັ່ງຢູ່ຖຽງໄຮ່ເນາະ ມານັ່ງພັກຜ່ອນຢູ່ຖຽງໄຮ່ເຂົາເຈົ້າ. ດອຍຊັນເດ້ບໍ່ນີ້. ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດບ້ານມົກປະໄລແລ້ວເນາະ ເປັນເຂົ້າເຂດເມືອງຮຸນແລ້ວນະ ຊິຮອດຕົວເມືອງຮຸນລະ. ອອກຈາກນີ້ໄປກໍບໍ່ໄກປານໃດນະ ແຕ່ວ່າເສັ້ນທາງມັນ ດຽວ <laughs> ເປັນເສັ້ນທາງທີ່ວ່າບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດເນາະ. ດອຍບັງຊັນເດ້ບັດນີ້. ດ້ານລຸ່ມກໍຈະເປັນໝູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າລະ. ຕອນມານີ້ບໍ່ໄດ້ມາທາງນີ້ເນາະ ໄປທາງເມືອງປາກແບງພຸ້ນນະ ໄປທາງບ້ານອຸດົມ ແລ້ວຍາມກັບນີ້ມາກັບມາທາງນີ້. ບັດນີ້ເຖິງວ່າມັນຈະເປັນດອຍຊັນ ແຕ່ມັນກໍຈະບໍ່ມີຂຸມຫຼາຍເນາະ. ເນີ້ຍ ມັນຈະເປັນແບບໝາກຫີນ ແຕ່ນີ້ພຽງໄປເລີຍ ຈະບໍ່ຢ້ານເນາະ. ຖ້າວ່າຍາມຝົນກໍມາໄດ້ຄືກັນ. ລົດນີ້ຕົກຕັບຕຸບຕັບເລີຍ. ຈັກບໍ່ຮູ້ເລີຍ ໄປເອົາເຮືອນໄປເຊັກລົດໃໝ່ກ່ອນ. ໂອ້ ເນາະ ກຸບກັບກຸບກັບເລີຍ ສຽງຫຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ເບຣກໝົດບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ເນາະ. ໂອ້ ຢູ່ໃນເມືອງຮຸນນີ້ຝົນຕົກໄດ໋ຕອນນີ້.
ມີແຕ່ລົງເລື້ອຍໆເນາະ ຕັ້ງແຕ່ບ້ານພູຕູມມານີ້ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ລົງດອຍມາເລີຍ ລົງໄປຈົນຮອດບ້ານມົກປາໄລ ແລ້ວກະເປັນທົ່ງພຽງໄປເລີຍບາດນັ້ນນະ ແລ້ວກະໄປອອກຢູ່ບ້ານຈັນໄຕ ອອກໃນຕົວເມືອງພຸ້ນເນາະ. ໂອເຄ ດຽວໄປຈັ່ງໃດກໍດຽວໄປຮອດບ້ານມົກປາໄລ ແລ້ວກະຊິຖ່າຍຄລິບມາໃຫ້ຊົມອີກຕື່ມ.
ມົກປາໄລ ປາໄລ ຫຼືວ່າມົກໄປ
ມົກໄປເດ້
ໄປເນາະ.
ໄປ
ອັນນີ້ໄປ
ມົກໄປ ນີ້ມົກໄປ ແມ່ນລະ ມົກໄປ
ຕະຫຼາດແມ່ກົງ.
ໂອເຄ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ມາຮອດທີ່ບ້ານມົກໄປແລ້ວເນາະ. ຝົນຕົກແລ້ວຕອນນີ້ ທາງໜ້າຮູ້ວ່າຝົນຕົກໜັກຢູ່ແລ້ວເນາະ. ກໍກົວຈະມາຮອດໃນເມືອງບໍ່ງ່າຍ. ໂອ້ ໄງດີບັດນີ້ ຈັ່ງໃດດີ? <laughs> ດ້ານໜ້ານີ້ກໍຈະເປັນບ້ານຈັນໄຕ ເຂົ້າເຂດ ເຂົ້າໃນເມືອງແລ້ວເນາະ ຮອດຕົວເມືອງແລ້ວ. ຖ້າວ່າແຍກຂວາກໍຈະເປັນເສັ້ນທາງທີ່ວ່າໄປເມືອງປາກແບງເນາະ ແລ້ວລ້ຽວຊ້າຍກໍເປັນເສັ້ນທາງທີ່ວ່າເຂົ້າໄປໃນຕົວເມືອງຮຸນເນາະ. ນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງໄປນຳກັນ? <laughs> ເບິ່ງສະຫຼອງຂີ່ລົດໃນເມືອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດໃນຕົວເມືອງແລ້ວບັດນີ້.
ເຂົ້າທາງດີໄວ ແລ້ວກໍຕົກແຮງ.
ຖືວ່າການເດີນທາງຂຶ້ນດອຍຈະມາສິ້ນສຸດຢູ່ຄລິບນີ້ເນາະ. ສ່ວນຄລິບຕໍ່ໄປນີ້ອາດຈະບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນດອຍຊະເນາະ, ອາດຈະເດີນທາງໄປໃນເມືອງ ຫຼືວ່າຈະຂຶ້ນດອຍກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕິດຕາມເບິ່ງຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ວ່າຈະຂຶ້ນດອຍ ຫຼືວ່າຈະເດີນທາງໄປໃນເມືອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເດີ.